Make some noise. La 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 la. อ่ะขอกราบสวัสดีกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BAIMAI ROV channel ครับ ก็อยู่ใน Mario Neko หรือ Cat Mario อีกแล้วนะฮะ โอเคฮะ ก็มาเริ่มที่อันนี้นะฮะ โอเค ผมเล่นไปแล้ว แล้วก็พี่ต้นนะฮะเป็นนัก cast เกมอีกคนนึงเหมือนกัน พอดีเขาเรียกว่า มาทำให้ผมกลับไปด่านเดิมตั้งแต่แรกเลย แล้วผมก็เล่นกลับมาถึงด่านนี้เหมือนเดิมนะคะเพิ่งเล่นได้เมื่อกี้เลย ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านมานะฮะ โอเค เล่นกันต่อครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็ยากพอสมควรนะ ไอ้โอ้ยผ่านแล้วนะ โอ้เห็ดมันช้าไปอ่ะ โอ้ยไม่ได้แล้ว กระโดดไปก็ไม่ได้ เชื่อปะ เฮ้ยอย่ามา ตกไป ฮะยังไงโดนไปมันก็ไม่ได้อ่ะ นั่นไง บอกแล้วไม่ได้ บอกแล้วไม่ได้ไม่ได้ เฮ้อ ไม่ได้ ยากจริงนะตรงนี้ยากจริง เอาไปโหลดกันเล่นดูนะ เอื้อ ปะโถ โอเค ตายไป95รอบแล้ว โอ้ย มีบล็อกตรงนี้นะฮะ เฮ้ย เจ้า เย่ ต้องอย่างนี้สิ เอ้ย ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ บอกแล้วไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห เมื่อกี้ เฮ้ย เอ้ย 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 นั่นโถปะโถ เอ้ย โอ้ย99ทีแล้วนะ ตายไป99ครั้งแล้วนะ บายบัว เจ เออต้องอย่างนี้มั้ง เอ้ยมันต้องอย่างนี้สิ ไอ้ไม้ เย่โอ้อย่าไปเก็บนะอันเนี้ย ผลไม่ผ่านก็ตรงเนี้ยแหละผมจำได้ อุ้ยผ่าน โอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย ผมไม่อยากจะรู้อ่ะ เสียใจมากเลย เอาจริงๆนะแป๊บนึงนะ เกมเนี้ยกวนโอ้ยจริงๆโหลดมาได้ ลองไปโหลดกันเล่นเลย ทั้งในคอมนะทั้งในโทรศัพท์เลยโหลดได้เลย ในโทรศัพท์ก็โหลดได้ง่ายหน่อย ในคอมก็ลองไปโหลดกันได้เหมือนกันเป๊ะ เออเหมือนกันเป๊ะลองไปโหลดกันเลยทั้งในคอมทั้งในโทรศัพท์อ่ะ เออลองไปโหลดกันเลย แล้วคุณจะรู้สึก <laughs> อุ๊ยจ้าเก็บทำไมวะเนี่ยเก็บทำไม ไม้จะเก็บทำไม โอ้โหดูดิอะรัวเลยไปผ่านยังไง เพื่อนั่น นั่น ขนาดไม่เก็บยังเสี่ยง เก็บโอ้ยอย่าบอกใคร เพื่อ นั่น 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 เอื้อเอื้อเอื้อ เย่ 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 เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยนี่เป็นไง อันนี้ยังไม่เสียใจเท่าไหร่เออเมื่อกี้มึงตกไปทั้งอันนั้นนะโอ้โห จะ มันก็ ไม่ใช่ง่ายๆนะ โอเคครับโอเคโอเคโอเค โอเล่ อูตูอูตูอาจาอาจา เต็มเต็ม เต็มเต็มเลยเอาจริงๆเออเต็มเต็มเอาจริงๆเต็มโอ้ย เย่ แค่ตรงนี้ผ่านคุณก็น่าจะดีใจแล้วฮะ เฮ้ยกดผิด ตายไปซะเถอะใบไม้ ฝันไปเถอะว่าจะรอดตรงนี้ นั่นไง นั่น นั่นเฮ้ยไม่ โอเคครับโอเคครับไปครับไปฮะ ไปฮะโอ้ย เครียด เครียด เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกันด้วยไม่เสียตังค์ไม่อะไรขอให้กดนะครับไอ้ปุ่มสีแดงอยู่ด้านล่างครับติดตามนะฮะ subscribe ก็เป็นปุ่มสีแดงอยู่ด้านล่างนะฮะ ติดสมัครสมาชิกก็เป็นปุ่มสีแดงอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับก็ ทุก3อันนี้เป็นรวมอยู่อย่างเดียวบางคนก็ขึ้นเป็น subscribe บางคนก็ขึ้นเป็นติดตามบางคนก็ขึ้นสมัครสมาชิกนะครับถ้าอยากคุยกับผมหรือไม่ดีตรงไหนคอมเมนต์มาได้ครับ แล้วก็ฝากแชร์ไปให้คนที่คุณรู้จักนะครับ วันนี้บายครับ